ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ ในช่วงของปลายเดือนดวงชะตาของท่านนั้น ถือว่าฟ้าดินได้เปิดให้ดวงชะตาของท่านนั้น กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหลังจากในช่วงก่อนนั้นจะแลดูเงียบๆไปบ้าง แต่ต่อจากนี้ไปจะดีขึ้นเรื่อยๆจะมีสะดุดบ้างก็เล็กๆน้อยๆรวมถึงในเรื่องของการเงินนั้นจะดีมาก ท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปในช่วงก่อนนั้น ในช่วงนี้เขาก็จะเอามาคืนให้กับตัวของท่าน ท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนถ้าหากว่าท่านเคยรับจำนำสิ่งของอะไรกับใครไว้เขาก็จะมาถ่ายคืนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดี จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเป็นระยะระยะในเรื่องโชคลาภก็ถือว่าชาวราศีมีนในช่วงของเดือน มิถุนายนตอนปลายปลายเดือนนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปบ้างนั่นก็คือในเรื่องของการทำมาหากินช่วงนี้จะแลดูโดดเด่น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำในช่วงนี้ถือว่า ในเรื่องของการลงทุนนั้นไม่ว่าจะเป็นงานลงทุนเรียกว่างานเล็กหรือว่างานใหญ่ท่านก็จะมีกำไรที่งดงาม เรียกว่าในเรื่องของการลงทุนนั้นจะเหมาะกับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนนี้อย่างมากมายก่อนที่จะสิ้นเดือนมิถุนายนนี้การรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยอะไร ก็จะสิ้นสุดลงไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ในเรื่องที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงนี้อาจจะมีมากกว่าในสิ่งที่ท่านคิดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้งการเงินการทองนั้น จะมีหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยอาทิเช่นของใช้ในครอบครัวหรือในครัวเรือนก็อาจจะมีการผุพังชำรุดทรุดโทรมท่านก็อาจจะมีการต้องซ่อมแซมหรืออีกอย่างหนึ่งในเรื่องของของใช้ของสอยเกี่ยวกับในเรื่องของ หม้อข้าวหรือว่าอาทิเช่นตู้เย็นหรือพัดลมหลอดไฟ เครื่องซักผ้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะมีการชำรุดทรุดโทรมเสียหายอาจจะต้องเปลี่ยนได้หรืออาจจะต้องลงทุนซื้อใหม่ จะทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ แต่ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีความโดดเด่นอย่างมาก จะอยู่ในจุดที่ดีถึงท่านจะมีรายจ่ายก็มีรายรับเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการทำมาหากินอีกเช่นเดียวกันการงานที่ท่านทำนั้นก็ จะมีงานที่ดีมีงานที่โดดเด่นเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆบางคนนั้นอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามาทำในช่วงของเดือนมิถุนาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งก็เปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีบางครั้งก็เปลี่ยนไปในสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในเรื่องของการงานการเงินช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีมีนนั้นจะมีแต่ความโดดเด่นพอเข้าในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะเริ่มดีอย่างเห็นได้ชัดหยิบจับอะไร ในช่วงของวันที่2จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพฤษภ อันนี้จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสดใส ทำอะไรก็มีความโดดเด่น หยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นเงินเป็นทองชาวราศีมีนนั้นนับว่าดวงของท่านนั้นจะดีอย่างมากๆในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่17นั้นในช่วงของเดือนกรกฎาจะมีดาวใหญ่คือดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศี กรกฎในช่วงนี้จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสดใสอีกครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากิน การงานก็จะมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจ ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะทำได้ดีจะมีคนให้กำลังใจและจะมีเจ้านายคอยสนับสนุนท่านเพราะว่าในช่วงนี้ดวงของท่านเริ่มดีขึ้นแล้วในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกรกฎในช่วงของวันที่17นี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความราบรื่น เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนก็จะเหมาะอย่างมากๆชาวราศี มีนนั้นในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกรกฎชาวราศีมีนก็จะมีความสำเร็จเกี่ยวกับ ในเรื่องของการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีคนให้กำลังใจและมีคนสนับสนุนท่านอย่างมากมายเงินทองนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลดีกับตัวของท่านทางนั้น ท่านจะได้กำไรที่งดงามท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหาง่ายอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้เงินทองจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกด้วย ต่อมาในช่วงของวันที่17จะมีดาวพระพุธซึ่งโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุน อันนี้ชาวราศีมีนก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานที่ท่านทำนั้นต้องระมัดระวังอาจจะมีการผิดพลาดหรืออาจจะมีการ ที่เรียกว่าเอาไปทำแล้วก็ต้องเอามาทำใหม่อีกอาจจะทำไม่เรียบร้อยหรืออาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการทำงานต้องระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราใช้ลูกน้องก็ต้องให้ท่านระวังลูกน้อง ให้ดีอย่าปล่อยปละละเลยถ้าหากว่าเราปล่อยปละละเลยจะทำให้ตัวเรานั้น เสียชื่อเสียเสียงได้อาจจะทำให้งานของเรามีการสะดุด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไว้ใจลูกน้องอาจจะไม่ดีในช่วงนี้เราต้องคอยดูแลให้ดีมิฉะนั้นงานของเราจะเสียได้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 27 จะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีกันอันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับมาดีอีกเช่นเดียวกัน ชาวราศีมีนนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้ง ในเรื่องของการเงินก็จะมีจับจ่ายใช้สอยมีเงินหมุนเวียน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านโดยที่เรียกว่าท่านไม่ต้องคิดหรือว่าไม่ต้องกังวลอะไร ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีโชคดีก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในช่วงของเดือนกรกฎาคมในช่วงของวันที่ 27 ที่ดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกัน จึงทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความสดใสทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นการลงทุนไม่ว่าจะค้าขายอะไร ในช่วงนี้ก็จะขายดิบขายดีท่านจะลงทุนอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ท่านก็จะขายดิบขายดีจะมีคนให้ ใช้บริการท่านอีกมากมายมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่มาสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่แข่งคู่ที่เรียกว่าเคย แข่งขันเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายก็จะสู้เราไม่ได้เขาก็จะค่อยๆหลีกและค่อยๆหนีเราไปเขาอาจจะแพ้ภัยในตัวเขาเอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสิ่งที่ดีๆก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราสิ่งที่ไหน ที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นมงคลก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามาทดแทนกับตัวของเราในช่วงต่อไปนี้หยิบจับอะไรก็มีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนมาดูในเรื่องของ ดวงชะตาราศีของโชคลาภก็จะดีในช่วงนี้จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีความสำเร็จท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนจงขยันและจงมนะ มีความอดทนบากบั่นต่อไปงานที่ท่านทำก็จะมีความสำเร็จ โดยง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้น ชาวราศีมีนนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนกรกฎาคม ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 27 อีกเช่นเดียวกันดาวพระศุกร์ก็จะเข้าสู่ ในราศีเมถุนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภอย่างมากมาย ท่านทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาตัวท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยก็ให้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของการติดเชื้ออาจจะไปติดเชื้อมาจากที่อื่น อันนี้ท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นเรา อาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัว อาจจะเกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรืออาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรา หรืออีกอย่างหนึ่งก็คนในครอบครัวอาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ สำหรับชาวราศีมีนในเรื่องของอุบัติเหตุในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคมอาจจะต้องระวังไว้บ้าง ท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะไป ทางต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ท่านระวังไว้อาจจะมีการเกิดขึ้นได้ สำหรับในเรื่องของอุบัติเหตุให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงตั้งอกตั้งใจทำแต่สิ่งที่ดีๆจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น การที่เข้ามารับฟังก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี